อ้าวสวัสดีเพื่อนๆชาวอีหยองวันเลสซิ่งกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมฟิตตี้นะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคุณผู้ชมเนื่องจากสถานการณ์โควิดเดี๋ยวนี้อันตรายมากจริงๆคือเดี๋ยวนี้อันตรายมากๆคนที่ติดตามเก่าๆอาจจะคิดถึงมุมมองใส่สกามเนาะ
พี่น้อง เออเป็นไง เป็นไง
Two thousand years later.
ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ต้องขออภัยด้วยเพราะผมไลฟ์สไตล์เป็นคนชิวๆอย่างนี้อยู่แล้วคือไม่ไม่แคร์เรื่องแบบว่าเออเป็นยังไงอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราเป็นคนชิวๆช่องอีหยองว่าเป็นช่องคนมึนๆสไตล์ชิวๆนะพูดเลย อ่าส่วนว่าทำไมช่วงนี้ถึงไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยต้องบอกก่อนว่าตามที่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมมุมมันกลับมาเหมือนตอนอยู่บ้านเลยใช่ครับตอนนี้ผมกลับมาอยู่บ้านเชียงใหม่นะซึ่งทุกทีตอนนั้นนะอยู่รังสิตครับผมก็น่ากลัวช่วงปทุมธานีนี่คือเขตโซนแดงเลยคุณผู้ชมโซนแบบแดงแดงเข้มอ่ะที่เขาเรียกกันว่าโซนแดงเข้มนะก็ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่คนติดโควิดก็เริ่มระบาดกันแล้วอะไรเงี้ยก็คือทางพ่อแม่ผมเขาก็กลัวช่วงนี้ก็ช่วงก่อนก็คือแบบไปถ่ายคลิปตลอดเลยซึ่งคลิปล่าสุดก็ไปถ่ายที่พี่หน่อยโซตึงนะครับแถวแถวคลองเก้าคลองสิบอะไรประมาณนั้นนะครับก็ไกลอยู่จนได้แบบพอพ่อแม่เขารู้ว่าไปถ่ายรูปหรือไปทำล็อกทำคลิปอะไรเงี้ยฮะถ่ายรูปรับจ้างอะไรมาก็แบบเออมันอันตรายอะไรบ้างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออเอาผมกลับบ้านมาดีกว่าจะได้กักตัวด้วยเพราะว่าโซนแดงก็อันตรายครับก็เริ่มกลับมาจริงๆก็กลับมาตั้งแต่วันจันทร์น่าจะวันจันทร์ที่ประมาณสิบกว่าครับสิบเดือนนี้สิบเออนั่นแหละเออ อะไรวะ เออช่างมันเถอะก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกักตัวนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ได้ทำคลิปเลยอ่ะอยากออกไปถ่ายรูปข้างนอกบ้างแต่คือเชียงใหม่ตอนนี้ก็ระบาดมันก็ยังระบาดอยู่นะเอาตรงๆคือยังระบาดแต่ผมไม่ค่อยเข้าใจว่าเออข้างนอกมันระบาดเยอะหรือเปล่าเพราะว่าเห็นพ่อกับแม่เขาออกไปซื้อนู่นซื้อนี่กินอะไรเงี้ยฮะก็แบบยังเห็นแบบคนในเมืองก็เยอะอยู่ยังมีอ่าตลาดนัดมีกาดนัดอะไรอยู่เนี่ยก็ยังไม่ชัวร์ว่าเออมันสรุปมันมันระบาดจริงหรือเปล่าเงี้ยแต่ก็ดูในเพจของทางพวกในเพจ Facebook อะไรเงี้ยของทางเทศบาลเขาก็บอกอยู่ว่ามีคนติดอยู่นะซึ่งวันต่อวันติดเป็นร้อยคนคุณผู้ชมก็ที่ตรงนี้ผมก็เลยน่ากลัวว่าแบบเออแม่งอันตรายเลยไม่คิดไม่ออกว่าจะไปไหนมาไหนเลยบอกกับว่าเออพอดีหาพวกคอนเทนต์ต่างๆหรือรีวิวรถในเชียงใหม่ไงฮะก็ไม่ค่อยมีนะต่อต่อให้มีก็แบบเขาอาจจะมีเวลาไม่ค่อยตรงกับผมด้วยอะไรเงี้ยเขาบางอีเวนต์ผมก็ยังต้องต้องนัดกันก่อนด้วยก็เลยคิดว่าจะทำคอนเทนต์อะไรกับในบ้านดีนะฮะก็ถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆหรือน้องๆคนไหนอยากสนใจจะให้ทำอะไรที่บ้านหรือเกี่ยวกับเกมก็ได้นะก็เม้นใต้คลิปมาได้นะครับส่วนเรื่องในวันนี้ที่ผมจะมาบอกก็คือผมจะมาบอกแค่นี้แหละว่าเออแม่งไม่ได้ออกไปไหนนะอยู่แต่ในบ้านนะอยู่หน้าคอมคือวันๆอยู่แต่ในห้องนอนห้องสี่เหลี่ยมมันก็อยู่กับหน้าคอมตัวเองแค่นั้นนะเออจริงแล้วก็ของบางอย่างนะผมไม่ได้กลับมาด้วยนะคุณผู้ชมผมก็ เก็บไว้ที่แบบอ่ากรุงเทพอะไรอยู่ที่หอเลยยังไม่ได้เอากลับมาพลอยพันลำมันก็อยู่นั่นแหละแต่ก็คุยกันอยู่นะครับมีมีคุยกันอยู่ในมือถือนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แบบทำคอนเทนต์อะไรเลยเฮ้ยหรือว่าเราจะกลับมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ cast เกมดีวะเอ้ย น่าสนนะน่าสนนะใจจริงอะอยากกลับมาทำ cast เกมเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าคอมผมมันเก่าแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบฮาร์ดแวร์ต่างๆมันก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาเนาะแต่คือไม่ได้เสื่อมเสื่อมโทรมหรือแบบเสียหายเลยนะคือแบบบางฮาร์ดแวร์มันเก่าไปอะไรเงี้ยพวกการ์ดจอผู้ชมเชื่อมาการ์ดจอในปัจจุบันอะแพงต่อให้มันจะลดลงมาก็ตามนะบวกกับว่าผมมันต้องซื้อเลนส์กล้องซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อแบบเพื่อใช้ในการถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโออะไรส่วนนี้เป็นหลักด้วยเออก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่ค่อยแบบจำเป็นอะไรมากขนาดนั้นแต่มันก็มีช็อตบางช่วงที่ก็ต้องจำเป็นในการแบบตัดต่อคลิปอะไรเหมือนกันนะเพราะว่าเรียนภาพยนตร์น่ะส่วนใหญ่มันต้องเกี่ยวกับพวกฮาร์ดแวร์เป็นหลักเนาะก็จะเป็นพวกแบบคอมคอมคุณต้องแรงระดับหนึ่งเลยยิ่งเป็น Mac ยิ่งดีฮะเพราะว่าแบบเผื่อใช้บวกพวก Final Cut Pro อะไรพวก Premiere มันจะเสถียรมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็คือไม่ใช่ว่าแบบ พี ซี ไม่โอเคนะมันก็โอเคครับแต่แบบราคามันค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยยิ่งการ์ดจอนี่เขาไปขุดบิตคงบิตคอยกันโอ้โหยิดโดแพงชิบหายแพงหูฉีกเงี้ย บางคนก็ไม่ไหวบางทีก็เศรษฐกิจจะช่วยหนุนหัวดูหน่อยก็ได้ลดราคาไปหน่อยก็ได้การ์ดจอมือสองปัจจุบันแม่งแพงชิบหายเลยนะแพงพอๆกับเท่า ซี พี ยู แบบ ไอ สาม Gen สิบ ปัจจุบันกันมั้ง หรือเปล่าวะ เออช่างมาเถอะ แต่เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยคือแบบว่าการ์ดจอผมอะยังใช้แค่ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์เนี่ยนะแล้วก็ ซี พี ยู ผม ไอ ห้า Gen สี่ Gen สี่ ยังว่า Gen สี่ คือเหี้ยโคตรเก่าชิบหายเลยนะเออแต่ก็พอถูๆไถๆมาได้ส่วนแรมก็ อืมสิบสองจิกครับ แต่ก็พอแบบ Lightroom อะไรถูๆไถๆไปได้นี่ผมไม่ได้อวยเลยนะแต่คือแบบมันเป็นคอมที่แบบตอนนั้นอะผมจัดเองกับมือด้วยตอนช่วงประมาณมหนึ่งอะจนตอนมหนึ่งนี่เท่าไหร่นะสิบสามใช่ไหมสิบสามสิบสี่สิบสามอะไรช่วงช่วงประมาณสิบสามจนตอนเนี้ยผมอายุยี่สิบสองอะ เออแม่งเก่าชิบหายกี่ปีมาแล้วอะเกือบจะ รวมๆก็เกือบสิบปีมั้งเออถ้าจำไม่ผิดอู้แต่แต่อยู่มานานมากสเปคนี่อยู่มานานยังไม่เคยคิดจะอัพนะแต่ก็อยากอัพอยู่เพราะพอถึงช่วงเนี้ยมันต้องอัพแล้วล่ะพวกการ์ดจอการ์ดจออาจจะยังไม่มีปัญหาครับแต่หลักๆอาจจะเป็นพวกแบบอ่าพวกหน่วยประมวลผลพวกแรมพวก ซี พี ยู อะไรเนี่ยมันจำเป็นหลักๆในการประมวลผลมากเลยแต่ไม่แน่เดี๋ยวถ้าลอง live stream แต่ live stream ผมไม่ค่อยอยาก live stream แบบพวกเครื่องเดียวมากกว่าเพราะมันจะไปทำให้รับภาระด้านการประมวลผลเดี๋ยวเครื่องมัน overheat ง่ายด้วยสงสารก็เหมือนที่ดูตามสตรีมมิ่งหลักๆของพวกใน Facebook ใน YouTube ใน Twitch อะไรเงี้ยฮะก็เขาก็จะแบบว่าเออมีเครื่อง stream อีกเครื่องหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะเป็น Stream Deck ตัวเอ่ออะแดปเตอร์ที่กระจายสัญญาณไปคอมเครื่องหนึ่งให้เครื่องนั้นเป็น render เอออันนั้นก็โอเคนะเพราะผมก็อยากได้อีกเครื่องหนึ่งอยู่แต่ไม่แน่ถ้าสมมุติได้อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเอาไว้ เครื่องสเปคเนี่ยอาจจะเป็นเครื่อง render เอาแล้วก็เครื่องหลักไว้เล่นเกมเพื่อสมรรถภาพที่ดีกว่าเออเนาะกลับมาที่หัวข้อหลักของเราก็คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์เลยก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นคอนเทนต์อ่ะมันต้องออกไปข้างนอกเนาะแต่จริงๆอ่ะคอนเทนต์อันนี้ไม่เกี่ยวนะคือคอนเทนต์เราสามารถหาได้จากรอบตัวเราแหละแต่คือมันอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่น่าเบื่อหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ชัวร์เรื่องแบบว่าตัดต่อยังไงให้มันออกมาดูน่าสนใจเออทีนี้ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วล่ะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนท่านไหนอยากให้นำเสนอทิศทางคลิปเป็นยังไงฮะก็ลองเสนอเสนอมาให้ดูด้วยก็ได้เพื่อแบบว่าจะเป็นการช่วยเรื่องการทำคอนเทนต์ให้ดีขึ้นฮะต้องอยู่ที่คนดูอย่างเดียวเลยเพราะตอนนี้ผมก็เดาทางตัวเองไม่ถูกแต่จริงๆไลฟ์สไตล์ก็เป็นประมาณนี้อยู่แล้วเป็นคนชิวๆนะฮะแต่ก็อย่างว่าบางทีอ่ะอาจจะต้องมีซับเสริมมาเรื่อยๆเรื่องคอสเพย์ด้วยเรื่องบิ๊กไบค์เรื่องมอไซค์หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมไว้มีอีเวนต์ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีหรือเกี่ยวกับคอสเพย์นะครับส่วนด้อมคอสเพย์ก็จะเป็นอีกด้อมหนึ่งนะเดี๋ยวจะลองดูอีกทีว่าถ้ามีช่วงไหนได้ออกไปข้างนอกหรือแบบได้ไปช่วยงานที่สตูดิโอจริงๆเดี๋ยวจะลองอ่า contact แล้วก็เดี๋ยวติดต่อให้นะครับเพราะว่าจริงๆผมก็รู้จักพี่ๆตากล้องเชียงใหม่คอสเพย์เยอะอยู่นะครับก็เดี๋ยวลองดูอีกทีเพราะว่าเจ้าประจำที่หลักๆที่คอสเพย์เชียงใหม่เขาจะเข้าไปกันเดี๋ยวหลักๆยังไงเดี๋ยวจะลองดูอีกทีแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงครับผมส่วนใครที่คิดถึงเจ้าไดโดมอนแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปหา แล้วตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกบ้านนะครับผมนี่ใครถามหาเจ้าไดโดมอนอยู่นี่นะคุณผู้ชมก็แต่คือตั้งแต่กลับมาก็ได้สตาร์ทอยู่นะแต่คือไม่ได้ออกไปข้างนอกบ้านนะครับก็ได้สตาร์ทอยู่นี่แหละสตาร์ทอยู่กับที่กับทางไม่ได้ค่อยไปไหนเลยคุณผู้ชมหลักๆก็เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ที่เดิมครับไม่ได้ออกไปไหนเลย ล้างก็ไม่ค่อยได้ล้างเพราะว่าแบบช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะอย่างที่ทุกคนว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย เดี๋ยวให้ดูแบบเออช่วงข้างในเงี้ยโอ้โหแบบฝุ่นฝุ่นขึ้นเลยนะ แล้วนี้ก็แบบพ่อคุณพ่อผมเขาก็ได้เอาไปแบบขับเล่นไปวอร์มเครื่องอะไรบ้างไงฮะก็อย่างน้อยก็โอเคนะไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรมากแล้วก็ เรื่องฝุ่นก็แน่นอนครับสปอยเลอร์เป็นจุดที่แบบสีดำเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจุดที่ เจอแบบพวกลมพวกฝนอะไรบ่อยแล้วมันติดกับว่า ติดกับข้างหลังบ้านด้วยไงฮะก็คือแบบโอ้โหเย็ดเข้ ฝุ่นยังเยอะเลยนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ฝุ่นฝุ่นค่อนข้างหนา หนาและทึบด้วยเลยนะฮะเนี่ยโอ้ดูดิโคตรโอ้โหเนี่ยนะโอ้โห โอ้โหเนี่ยเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมแล้วก็ส่วนข้างหลังนะฮะข้างหลังเนี่ยโอ้ดูดิ โอ้โหเย็ดเคว่าได้นะครับนะ ข้างในก็หลักๆข้างในก็จะประมาณนี้ อ่า โอ้โห นะฮะ นี่ก็ยัง เหมือนเดิม ก็ยังรกเหมือนเดิม <laughs> โอ้โหเต็มไปหมดเลย แล้วก็แบบหลักๆก็จะมีแบบพวกไอ้ตุ๊กตุ่นที่เหลือเขาก็พ่อเขาบอกรำคาญตาครับก็เลยเอาออกไปละ เอาออกไปหมดเลยเหลือแค่น้องก็อดซิลล่าตัวเดียวนี่ติดกับดิฟฟี่นะครับสดีเออ หลักๆก็อาจจะมีคอนเทนต์แต่งรถมาบ้างนะครับแต่ก็คิดไม่ออกว่าช่วงนี้ตังก็ ล่อยหลอเหมือนกันนะช่วงนี้เออ ก็นั่นแหละก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณมุมนี้ทุกวันก็แบบอยู่ตรงนี้แหละ บางทีมาสตาร์ท warm เครื่องไงเราก็แบบสตาร์ทแล้วก็ warm ทิ้งไว้จนกว่าแบบเอออย่างน้อยให้อ่าปั๊มติ๊กทำงานให้หม้อน้ำทำงานบ้างเนี่ย ก็โอเคอยู่อย่างน้อยก็โอเคจะได้แบบอ่าพวกของเหลวในรถมันจะได้ระบายด้วยอะไรเงี้ยฮะถือว่าโอเคเหมือนกันนะอย่างน้อยก็เออเราอยู่กับสิ่งที่เรารักมันไม่ค่อยน่าเบื่อมากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยไหมฮะไปฟังเสียงรถกันไป หลักๆก็ประมาณนี้คุณผู้ชมไม่กล้าเบิ้ลดังมากเพราะว่าแบบของจริงดังมากคือปากประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะฮะเป็นเครื่อง สี่ เอ ยี่สิบ วาล์วนะฮะก็เลยแบบต้องให้อากาศไหลเวียนดีนิดนึง แต่ก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละเกรงใจชาวบ้านเขาเดี๋ยวชาวบ้านด่านะ <laughs> เอาตรงแบบบางทีหลักๆเนี่ยก็เล่นกับรถตัวเองบ้างครับสตาร์ท warm เครื่องบ้างกับบางทีก็เล่นกับหมาเฮ้ย แซ่บอ่านี่หมา พันบางแก้วครับกวนตีนทั้งคู่เลยเป็นสองตัวนี้เป็นสองแม่ลูกนะฮะ น่ารักน่ารักขี้อ้อนตัวนี้เป็นตัวขี้เล่นมาก ถุงเงินนะน้องถุงเงินเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไรอ่ะ <laughs> ถุงเงิน <laughs> อ่าส่วนไอ้ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับแก่แล้วเริ่มแก่แล้ว ทำอะไรก็น่าจะมึนๆนิดนึงใช่ไหมแสบมึนปะลูก มึนมึน <laughs> เอาตรงๆป่ะคุณผู้ชมช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าฝนนะแต่บางทีมันก็ฝนปนร้อนอ่ะเออ มันก็บทจะร้อนมันก็ร้อนเลยนะแต่บทแบบมันจะฝนจะตกก็ตกหนักชิบหายเลย ก็เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่าโอ้โหโคตรดำ ดำมากไปเข้าบ้านกัน เอาละครับว่าหลักๆและสไตล์คนกักตัวกับรถซิ่งก็มีประมาณนี้นะครับไม่ค่อยได้ไปไหนจริงๆก็ส่วนใหญ่ช่วงวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าโดดเด่นมากเท่าไหร่แต่ก็มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังว่าเออผมกลับมาอยู่เชียงใหม่นะมากักตัวก็สำหรับคนที่กักตัวอยู่ตอนนี้นะผมก็อย่าพยายามอย่าออกไปไหนมากนะผมพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องการเมือง อ่าสำหรับมีเท่านี้นะครับในวันนี้ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่ออย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆแล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากให้ผมทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ข้างล่างด้วยนะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะและเดี๋ยวผมจะมานั่งอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆทุกคนทุกเมนต์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมฟิตตี้อีหยังวะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ